อย่าเพิ่งเริ่มต้นทำธุรกิจบนโลกออนไลน์เด็ดขาดเลยนะคะ ถ้าคุณยังไม่ถาม 3 คำถามนี้กับตัวคุณเองค่ะคำถามที่ 1 ค่ะ คุณถามตัวคุณก่อนเลยนะคะ ว่าคุณมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสินค้าและธุรกิจของคุณมากน้อยขนาดไหน เพราะแน่นอนค่ะ ถ้าเกิดคุณไม่มีความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับสินค้าและธุรกิจของคุณกลุ่มเป้าหมาย คุณไม่รู้คือไม่รู้อะไรเกี่ยวกับธุรกิจเลย โอกาสที่คุณจะขยายธุรกิจบนโลกออนไลน์มันยากค่ะ เพราะคุณยังตอบตัวคุณไม่ได้เลย แล้วคนอื่นจะรู้เรื่องของคุณได้อย่างไร ข้อที่ 2 ค่ะ คุณพร้อมจะทุ่มเทเวลาและใส่พลังงานทั้งหมดที่คุณมีให้กับธุรกิจที่คุณกำลังจะสร้างขึ้นมาบนโลกออนไลน์ ใช่หรือไม่ แน่นอนค่ะบางคนบอกว่าโหจะต้องทุ่มเทหมดเลยเหรอ คุณอาจจะกำลังทำงานประจำอยู่ แต่ก็อยากจะสร้างธุรกิจบนโลกออนไลน์ครูหมายความว่าความทุ่มเทในเวลาที่คุณจัดค่ะ สมมติคุณเลิกงาน2 ทุ่ม คุณจะทุ่มเทการสร้างธุรกิจบนโลกออนไลน์วันละ 3 ชั่วโมง ก็ขอให้ 3 ชั่วโมงเนี้ยเป็น 3 ชั่วโมงแห่งการทุ่มเทที่จะตั้งใจทำมันนะ ทุ่มพลังงานความสนใจและเวลาให้กับธุรกิจบนโลกออนไลน์ของคุณให้อย่างเต็มที่นั่นเอง ข้อที่ 3 ค่ะ คุณถามตัวเองนะว่าฉันพร้อมที่จะเรียนรู้จากความล้มเหลว และก้าวไปต่อใช่หรือไม่ เพราะแน่นอนค่ะ บางครั้งเนี่ยธุรกิจที่คุณวาดฝันไว้โอ้คนนั้นพูดก็ดีคนนี้พูดก็ดีเขาทำดีกันไปหมดเลย แล้วคุณก็มีความคาดหวังกับตัวคุณสูง และปรากฏว่ามันอาจจะล้มเหลว มันอาจจะยังไปไม่ถึง คุณสามารถยอมรับได้และสามารถเรียนรู้ได้ที่จะไปต่อบนโลกออนไลน์ใช่หรือไม่ แน่นอนค่ะ เวลาคุณกำลังทำบางสิ่งบางอย่าง ถ้าคุณไม่เคยถามคำถามนี้กับตัวเอง แล้วคุณเป็นประเภทที่รับความล้มเหลวไม่ได้ คุณจะกลัวไปเลยที่จะทำธุรกิจบนโลกออนไลน์ เพราะบางครั้งมันไม่ได้ในสิ่งที่คุณปรารถนา หรือในสิ่งที่คุณคาดหวัง แต่คุณต้องอาศัยความพยายามและความทุ่มเทแล้วก็ความเข้าใจค่ะ คุณจะเติบโตได้เมื่อคุณเรียนรู้จากความล้มเหลวนะ ดังนั้นอย่ากลัวค่ะทำแล้วผิดพลาดแล้วก็เรียนรู้แก้ไขมันแล้วก็ไปต่อ ถ้าคุณถามแล้วคุณรับตัวเองได้ คุณค่อยเริ่มต้นทำนะ ถ้าเกิดคุณเป็นโรคกลัวความล้มเหลวก็ไม่ต้องทำดีกว่า เพราะคุณจะไม่รู้สึกเจ็บปวดแล้วก็เฟลนั่นเองนะคะครูมั่นใจว่า 3 เทคนิคที่ครูบอกเราไปเนี่ย คุณสามารถที่จะถามตัวเอง แล้วคุณจะสามารถเจอคำตอบที่ดีที่สุดเพื่อสร้างชีวิตสร้างธุรกิจของคุณบนโลกออนไลน์ค่ะ บนโลกออนไลน์จะว่าง่ายก็ง่ายอย่างที่ครูพูดค่ะ คุณสามารถที่จะเริ่มต้นได้เลย แต่อย่างน้อยถ้าคุณถามคำถามนี้ คุณเองจะตัดสินใจใหม่ไงว่าคุณจะทำหรือคุณจะไม่ทำครูเองเป็นคนหนึ่งที่สร้างชีวิตใหม่ด้วยการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ค่ะ จากคนที่ยืนขายลูกชิ้นอยู่ใต้ตึกอพาร์ตเมนต์ จากคนที่เช่าห้องมาตลอด 33 ปีนะ อยู่ห้องเช่ามาตลอด ครูได้เรียนรู้วิธีคิด แล้วก็สร้างการลงมือทำใหม่ ด้วยกฎแรงดึงดูดค่ะ และครูสอนคลิปฟรีให้กับพวกเราทุกคนคอร์สฟรีนะคะ ชื่อว่าคลิปโปรแกรมจิตพิชิตความมั่งคั่งเวอร์ชันที่ดีที่สุดในโลก คุณสามารถขอฟรีได้ที่ Line @ครูซันไรนะคะ ภาษาอังกฤษนะ คุณเข้าไปอยู่ที่มุมซ้ายเลยนะคะ คอร์สเนี้ยบางคนก็เรียกว่ามหากาพย์ 21 วันเวอร์ชันที่ดีที่สุดในโลก คุณเรียนแค่วันละหนึ่งคลิป เรียนแค่วันละหนึ่งคลิปแล้วลงมือทำคุณจะรู้เลยว่าโอ้พลังความคิดมันสำคัญนะ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีความคิดที่ดี อารมณ์คุณดี คุณก็จะเจอแนวทางที่ดีในชีวิตคุณ พลังบวกคนอาจจะมองว่าโลกสวย แต่สำหรับครูพลังบวกมันทำให้คุณมีพลังในการสร้างชีวิตต่างหากครูมั่นใจว่าครูเองสามารถช่วยเหลือพวกเราได้ถ้าเราเปิดใจที่จะเรียนรู้นะคะ ครูซันไรส์สอนกฎระดับโลกแล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ